นี่ยิงหน่อยครับยิงหน่อยครับอ้าว เล่นสไนไม่เป็นเว้ย ตายสิ โอ้โหโดน เอามือให้ผมอ้าว เอามือให้ผมหน่อยได้ไหม เออ โอ้เสีย เสียเอ้ยเสียเอ้ย ปัดหลังเลยไง โอ้ไปไหน โอ้ โอ้ เออ มือสไนนี่มันมือเร็วมากเลยอะนะเนี่ยตายไหม โอ้โห เอ้า เฮ้ย อย่าประชิดต้องใช้มีด เออ โอ้ ดีดเป็นยางเลย เอ้ยอย่าประชิดต้องใช้มีด อย่าประชิดต้องใช้มีด เฮ้ย โอ้โห เออโคตรไร้สมาธิอ่ะเออโดนไหลหลัง เออ โดนรัวๆเลย ตรงนี้ เฮ้ย มึง ใช้อะไร เออ ถ้าใจอ้าว โหจังวะ เออโดนไหลหลัง ระยะละปะปะอะไรนะระยะประชิดต้องใช้มีดนะ เอ้ยดูเลย อะไรยังหนาววะ ไม่ได้วะ เล็ง มันอย่าเล็งมาก ไม่ใช่แบบอย่าเพ่งเล็งเกินไป ต้องเล็งแล้วยิงพอเรา เล็งอย่างแม่นมันจริงเหมือนเขามีเกราะป้องกันน่ะ เราเล็งแบบตรงๆดีๆ แต่ก็ไม่โดน เหมือน อารมณ์เหมือนแบบตัวเอกอะ <laughs> ตัวเอกเห็นว่าเองอะ พระเอกยืนเฉย แม่งยืนยิงอย่างเงี้ยแม่งยังยิงไม่โดน โคตรเชี่ยเลยโคตรเชี่ยเลย ดูดูดูช่วยด้วย เออมันมีจับยากจังวะ อ๋อ อะไรวะ เข้าใจ <laughs> เดี๋ยววะ เจอ อุ้ย ยายาปาชีต้องซ้อมมีดเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า เอ้า นี่ นี่เชี่ยโดนหลัง ใช้มีด <laughs> เออ เฮ้ยฟิวเลย เฮ้ย อืม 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 อุ้ย เอา แล้วสุดท้าย ใครอยู่ อยู่ในด้านไม้ครับ ไม่ครับสวัสดีไม่ครับ เออเสีย อี อีเดี๋ยวพี่ต้องใช้มีดนะครับ โดนครับ ได้ เฮ้ย เฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บเฮ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้าอีกแล้วเหรอเอออีกแล้วเหรอ อะไรไอ้ อะไร เออ เออ อุ้ย เอ้ยเออ โอ้ยถือมีดไม่ได้ เจียเลย เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบแซกหลบแซกหลบ เออ แซกหลบแซกหลบ แซกหลบ ระยะประชิดต้องใช้มีดเออ แต่ไม่ครับ มา เฮ้ยจะอ่ะยิงไม่ออกว่ะ เออโดนทางหลัง เฮ้ยเดี๋ยวหมองกู เออ เฮ้ย เดี๋ยว อีไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เออ อ๋อ เมียวเมียวไม่เมียว เออ เล็งหัวแล้วยิงเอ้ย เชี่ยเล็งหัวแล้วยิงไม่ใช่เล็งแล้วยิงชื่อ จะเล็งหัวยังไงล่ะ เฮ้ย อะไรอะอะไร เฮ้ยเออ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  เฮ้ย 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 อยู่ไหน อยู่ไหน เออ เฮ้อ เฮ้อใครยิงกู เมื่อกี้มึงยิงกูเหรอ เออ เออ เออแม่ง กูไปป้อล่อโคตรเอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมียว เหมียวทำอะไรเหมียวเหมียวทำอะไรเฮ้ย อืม ลงดูอ่ะ โอ้ยยิงไม่โดนเลย เฮ้ย เล่นมีเอ้ยไม่ใช่ อะไร อะไรอะไรอะไร เฮ้ย โดนอะไรหลัง โอ้ยยิงไม่ใช่หยิบมีด ไม่เลย เฮ้ย เออ เฮ้ย โอเคเล่นจบละก็ ฝึกนะ ฝึกเมาส์เลยแหละเมาส์เดี้ยงละ ยังไม่เดี้ยงยังไม่เดี้ยงแต่ก็จะเดี้ยงแล้ว <laughs> ยิงไม่ค่อยออก เออ อันนี้ยิงไม่ค่อยออกจริงดิเฮ้ยกดติดยากอยู่นะ ตอนวาดรูปวาดรูปอยู่แม่งเอ้ยแบบไม่ออก โอเคว่าอะไรเราไม่ใช่มือสไนพูดเลยว่า ไม่ได้ชอบสไนเลยไม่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 